สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน รู้จักคุณโรเจอร์กันไหม คุณโรเจอร์เนี่ยเป็นนักชิมอาหารทั่วโลกนะ เอาง่ายๆว่าเขาเป็นนักชิมอาหารชื่อดังระดับโลก ก็ขนาดที่ว่าในบรรดาร้านอาหาร ถ้ามีลุงโรเจอร์เข้าไปเยี่ยมร้านนะ ดัง ชื่อเสียงก็จะมาหาร้านเลยแหละ ด้วยความเก๋าของเขาเนี่ย เขาก็จะวิจารณ์อาหารได้แบบตรงๆเลยครับ แล้วมันก็มีประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้น เขาไปกินอาหารเขมร แล้วเขาก็บอกว่ามันไม่ได้เรื่องเลย มันไม่อร่อย แค่นั้นยังไม่พอ ยังมาเปรียบเทียบกับอาหารไทยอีก ว่าสู้อาหารไทยไม่ได้เลย เขาบอกว่าอาหารไทยอร่อย เขาพูดแบบนี้ได้ยังไงครับเนี่ย คนไทยยิ่งเขินง่ายอยู่ อันที่จริงเขาพูดถึงอาหารลาวด้วยนะ แต่เราจะข้ามเรื่องนี้ไป ทีนี้พอชาวเขมรได้ยินดังนั้นก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมาครับ ตอนแรกอาจจะแค่ไม่พอใจเฉยๆ แต่พอบอกว่าของไทยอร่อยกว่า ก็เลยไม่พอใจมาก เรามาดูความคิดเห็นต่างชาติดีกว่าครับ ว่าเขารู้สึกยังไงบ้างกับเรื่องนี้ อันนี้เป็นช่องของชาวเขมรนะ เพราะงั้นก็จะมีความคิดเห็นต่างชาติหน่อยนึง แต่เขมรจะมากหน่อย แล้วก็เหมือนเดิมครับ ผมขออนุญาตไม่เปิดเผยแหล่งข้อมูลนะ เพราะว่าไม่อยากให้ทัวร์ลงกันเหมือนเดิม ไม่งั้นมันผิดกฎ YouTube เดี๋ยวช่องจะถูกปิด แต่ขอรับรองว่าข้อมูลทั้งหมดเป็นเรื่องจริง 100% มาที่ความเห็นแรกครับ เป็นชาวต่างชาติเขาเข้ามาปลอบใจนะ เขาบอกว่า กัมพูชามีอาหารที่น่าสนใจ แม้ว่าท้องของฉันจะบอบบาง แต่ฉันก็ยังลองชิมอาหารริมทางที่อร่อยมากบ้าง ฉันชอบกบทอด แพนเค้กสไตล์เขมร และข้าวผัดสไตล์เขมร แต่จริงๆ แล้วฉันรู้สึกว่าจิกเชียนชุบแป้งทอดนั้นคล้ายกับ banana fritter ในมาเลเซีย ฉันไม่แน่ใจว่าสะกดถูกหรือเปล่า แต่มันอร่อยมาก ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่เต็มใจที่จะช่วยเหลือและชี้แนะเสมอด้วยรอยยิ้มอันแสนหวานและความจริงใจ แม้พวกเขาจะเจอความทุกข์ทรมาน ชาวกัมพูชามักจะมีความยืดหยุ่น อดทน ให้อภัย ช่วยเหลือและใจดี ฉันรักกัมพูชา เออ น่าแปลกนะ แล้วทำไมพวกนี้เขาไม่ดีกับคนไทยมั่งอะ หรืออาจเป็นเพราะรู้ไส้รู้พุงกันแล้ว ความเห็นต่อมากล่าวว่า ประเด็นหลักคือการที่กล่าวถึงกัมพูชาแบบนั้น เขาต้องขอโทษกัมพูชา ความเห็นต่อมากล่าวว่า นี่มันเป็นการดูหมิ่นวัฒนธรรมอื่นอย่างโจ่งแจ้ง โดยไม่ได้คำนึงถึงสิ่งที่เขาพูด คนไทยจะสนับสนุนสิ่งผิดๆ ตราบใดที่ไม่ได้รับผลกระทบเป็นการส่วนตัว พวกเขาควรจะเรียกร้องให้โรเจอร์ออกมาพูด แทนที่จะปกป้องและหาข้ออ้างในการกระทำของเขาเพื่อตัวเขา อันที่จริงนะ ก็เคยมีนักชิมหลายคนบอกว่าอาหารไทยไม่อร่อย แต่มันก็ไม่ได้เป็นดราม่าขนาดนี้ เอาง่ายๆเลยอย่างใน YouTube เนี่ยมีหลายคลิปมากครับ ที่ต่างชาติกินอาหารไทยแล้วกินไม่ได้ กินไม่ไหวอะ แต่มันก็ดูเป็นเรื่องตลกแค่นั้นเอง ความเห็นต่อมากล่าวว่า เราหวังว่าจะนำอาหารกัมพูชาของเราไปทั่วโลก ก็นี่ไงข่าวเมื่อไม่นานมานี้แหละ กัมพูชาเอาอาหารของตัวเองไปออกรายการต่างชาติ แล้วมันเป็นรายการอาหารนะครับ คณะกรรมการและพิธีกรเขาก็ต้องเคยกินอาหารของทุกชาติมาก่อนแล้ว แล้วพิธีกรก็พูดต่อหน้าเชฟเขมรคนนั้นเลย ว่าเนี่ยมันอาหารไทย คุณไปเอาของเขามาทำไม แล้วพิธีกรก็จิ้มนั่นจิ้มนี่บอกว่านี่ก็อาหารไทย นี่ก็เหมือนของไทย ปรากฏว่าเชฟเขมรตาเหลือกกลางรายการเลยครับ เหงื่อแตกพูดอะไรไม่ออก ก็นี่ไง พอมีโอกาสไปเผยแพร่อาหารของตัวเองให้โลกรู้ ก็ดันไม่เอาอาหารตัวเองไป แต่ดันเอาอาหารประเทศไทยไป มันก็เหมือนเป็นการแสดงให้เห็นว่ายอมรับว่าอาหารไทยอร่อยกว่า แล้วก็ขอเคลมหน่อยนะ ไม่มีใครรู้หรอก มาที่ความเห็นต่อมากันเลยครับ เขากล่าวว่า กัมพูชาดีที่สุดที่เราแบ่งปันอาหารและช่วยเหลือซึ่งกันและกันเสมอ ความเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันสนับสนุน 100% ว่าเชฟชื่อดังในกัมพูชาต้องเรียกลุงโรเจอร์มาถ่ายวิดีโอลง ให้เขาได้ลองชิมอาหารเขมรด้วย นี่เป็นโอกาสดีที่จะอวดอาหารเขมรของเราได้ นี่คือหนึ่งในจิตวิทยาที่ดีที่สุดเรื่องการใช้ลบเป็นบวก ไม่รู้ว่าหมายถึงเชฟคนเดียวกับที่ไปออกรายการต่างชาติหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะว่าคนนั้นเขาเป็นเชฟหรือเป็นเจ้าของร้าน ความคิดเห็นคนต่อมาบอกว่า การวิพากษ์วิจารณ์บางครั้งทำให้ผู้คนอยากลองอาหารเขมร แล้วก็มีความคิดเห็นตอบกลับบอกว่า เมื่อไหร่จะรู้ถึงความดีของอาหารเรา โดยส่วนตัวผมอยากลองกินเบียร์เขมรนะ เห็นเขาอวยมากว่าอร่อย ความเห็นคนต่อมาบอกว่า เราควรสร้างสตอรี่เพิ่มเติมเกี่ยวกับอาหารเขมร และเนื้อหาอาหารข้างทางของเขมร ความเห็นคนต่อมา มีชาวกัมพูชาไม่มากนักที่เป็นเจ้าของร้านอาหาร ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครได้ลิ้มลองอาหารเขมร ความเห็นคนต่อมาบอกว่า ของคนไทยเมื่อเข้าร้านก็มีคนยืนต่อคิวรอ แต่อาหารไม่อร่อย ผมชอบอาหารเขมรของเรามากกว่า แล้วก็มีความเห็นตอบกลับเขาบอกว่า เขมรเราก็มีร้านอาหาร อย่ามองด้านเดียว เขาให้การขัดแย้งกันเองนะครับ ความเห็นถัดมา แม้ว่าอาหารเขมรของเราจะไม่โด่งดัง แต่ก็อร่อยต่อการดำรงชีพของเรา ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะสื่ออะไร ความเห็นต่อมาบอกว่า ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าชาวไทยหรือชาวสยามจ่ายเงินเพื่อให้คนนี้พูด เอาอีกแล้ว รอบก่อนก็บอกว่าเราจ่ายเงินให้ยูเนสโกถึงได้เอาสงกรานต์เข้าเป็นมรดกโลก คนต่อมาบอกว่า อาหารไทยทุกอย่างมีรสชาติเหมือนน้ำตาล คนต่อมาบอกว่า อย่าสนับสนุนอาหารไทยมากเกินไป อย่าใช้ผลิตภัณฑ์ของไทย อาหารเขมรควรจะใช้ผลิตภัณฑ์ของเขมร แล้วก็มีความเห็นตอบกลับบอกว่า ลดการใช้สินค้า Made in Thailand เขาน่าจะหมายถึงว่าพวกวัตถุดิบ พวกซอส พวกน้ำปลาอะไรเงี้ยมาจากไทยมั้งรสดงรสดี ผงชูรส งั้นก็แปลว่าประเทศเขมรไม่ได้ผลิตดิ ถึงได้ต้องมาใช้ของไทย หรือว่าคุณภาพมันไม่ค่อยดี อันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ แต่ก็อย่างที่เคยบอก เคยเห็นร้านของชำของเขมรน่ะ ผลิตภัณฑ์ไทยเยอะมาก คนต่อมากล่าวว่า ฉันไม่เคยชอบประเทศไทยตั้งแต่แรก แต่พวกเราบางคนชาวกัมพูชากลับชอบประเทศไทย ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาทำไม่ดีกับเรากี่ครั้ง ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมชาวกัมพูชาบางคนยังคิดจะไปอยู่ แล้วก็มีความเห็นตอบกลับครับว่า เราก็ไม่ชอบประเทศคุณเหมือนกันอย่าห่วงเลย อ้าวนี่มันคนไทยใช่ไหมเนี่ย แล้วก็มีความคิดเห็นตอบกลับอีกครับ เป็นชาวกัมพูชานั่นแหละเขาบอกว่า ฉันก็ไม่ชอบเมืองไทยตั้งแต่แรก เคยมาทำงานในเมืองไทย แต่ก็ไม่ชอบเมืองไทย เกลียดมาก เกลียดมากที่คนไทยคุยโว หยิ่ง สุดโต่ง พูดเสียงดัง และคนไทยชอบนินทามาก ที่ประเทศไทยพัฒนาได้ดีก็เพราะประเทศไทยไม่มีสงคราม ถ้าหากกัมพูชาเปิดประเทศโดยไม่มีสงคราม กัมพูชาก็จะพัฒนามากกว่าไทยทั้งในด้านศีลธรรมและเศรษฐกิจ เป็นไงล่ะครับเพื่อนๆ เขาบอกว่าถ้าไม่มีสงครามในประเทศเนี่ยเจริญกว่าไทยแล้ว ความรู้สึกของผมมันประมาณว่า ถ้าพ่อแม่เราไม่จนนะ เรารวยไปนานแล้ว และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของวันนี้นะครับ เขาบอกว่าจะโกรธทำไม ให้ชวนเขามาทานอาหารของคุณแทน ทุกคนก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง อย่างที่คุณพูด คุณอาจจะชอบอาหารรสเผ็ด แต่พวกเราทุกคนไม่ชอบรสเผ็ด แล้วก็ใส่อีโมจิหน้าโกรธ2อัน แน่ใจนะว่าไม่โกรธ สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ